สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่วงพิเศษในวันอังคารคาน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  เดี๋ยวมาดูกันเลยครับวันนี้ผมจะมาสร้างอะไร นี่ นี่ ดูวิธีสร้างได้ครับเปิดเพลงประกอบมาเบาๆหน่อยครับนี่ เบาๆ นี่คือห้องสมุดนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูขั้นแรกนะครับ เดินมา เอาสมุดเล่มไหนดีเนาะ เอานี้ดีกว่าปุ๊บนี่ได้สมุดมาแล้วอ่าน อ่านเสร็จแล้วคืนแล้วครับ แป๊บนึงครับ เกิดการขัดข้อง นะคะยืมมาแล้วเล่มหนึ่งก็เอาคืนด้วยนี่เอาคืนเล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาขึ้นด้วยนะครับอันนี้ขึ้นด้วย เอ้า นี่พอเราคืนอ่ะอ่านเสร็จแล้วเอาคืน เสร็จแล้วคืนไปคืนมาครับเดี๋ยวจะมีพาลงมาเก็บนะครับเก็บปุ๊บ นี่นะครับมาเดี๋ยวเรามารู้การทำกันเลยขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ นะครับอ่ะอุปกรณ์ก็มีนี่เครื่องยิงอันนี้นะครับนี่ดูดีๆนะครับ อ่าครับ แล้วก็คันไอ้ นี่หินแดง คันโยก แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้บล็อกหนึ่งผมเอาเลือกเป็นบล็อกนี้ครับแล้วก็ เอ่อ อันนี้ครับ นะครับพอจะพอได้นะครับแล้วก็จะ เปิดเสียงแรงๆครับไม่ต้องห่วง ขั้นแรกอุปกรณ์เราก็จะทำนะครับอ้าวเพลงไหน
ขัดข้องครับ เกิดการขัดข้องทางเครื่องเสียง
แต่ผมจะไม่บอกแล้วครับคำถามคำถามที่แล้วที่ผมถามไปในช่วงนี้นะครับ ใครตอบได้ส่ง เอส เอ็ม เอส มาเลยนะครับ นะครับ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาเลย นี่ทำอย่างนี้ครับนี่ทำอย่างนี้ไปดูนะครับสังเกตนะครับพอเปิดปุ๊บก็จะดัง แต่เราจะไม่เอาไม่ใช้คัน เปลี่ยนนะครับไม่ใช้คันโยกดีกว่าเนาะ ใช้ปุ่มกด นะครับเปิดเสียงไป นี่กดได้เหมือนกันนะครับทุกคนเนาะ ใช่ไหมครับ สักคน อย่างเช่นก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ สำหรับบอกคนอื่นนะครับ นะครับพอเรากดปุ๊บ สมมติทำแล้วเจนเป็นเดี๋ยวพอเราสร้างนะครับ นะครับ ต้องทำสมบูรณ์นะครับ ไปต่อเลย นะครับมาเริ่มนะครับมาเริ่มต่อเลยนะครับ ปุ๊บวางวางสูงเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมสูงแค่นี้พอ มันจะมีแมวหรือหมามาขัดข้องเลยนะครับ ครับมา มา มา นะครับอุปกรณ์ต่อไปก็มี เอาละครับเอาสมุดลงมานะครับนี่ โอ้สวยมาก ใส่เข้ามามันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับเริ่ม ไม่ขอ นี่ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ โอ้หมดนะครับเรื่องเรื่อง เอาสมุดเล่มไหนดีนะ เอาเล่มนี้ดีกว่า ขอเล่มหนึ่งครับได้เลยปึ๊บ นี่มาแล้วสมุดเล่มหนึ่งนี่ นี่นี่ผมเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับมีคนขายของอยู่นะครับ เอาสวัสดีครับ
ออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ ไม่มีหนทาง ขอฟ้าสีกา
ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ ขอไอดีเข้าไปแล้วครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเพลงกันนะครับ เราต้องเปิดเพลง ต้องเปิด ลงชาตินะครับ
ใช่ต้องเปิดเพลง
ยังไม่จบนะครับ เนี่ยขั้นแรกครับเลย เราใส่ของเข้าไปแล้วครับบรรจุของเข้าไปนี่ ได้แล้วครับบรรจุแล้วครับ จึ๊บเห็นไหมเฮ้ย เออผิดอันนะครับ นี่อย่างนี้ปึ๊บ นะครับปุ๊บ เย้ได้สมุดแล้วเย้ค่ะขอยกอันนะครับ
เราขอแนะนำบี้เดอะสกา
นะครับจากเมืองอุดรธานีเฮ้ย
กรุณากดไลค์กดแชร์บี้เดอะสกาพิมพ์ว่า
น้องสาวไปไหนมาจ๊ะ ให้พี่ไปส่งไหม มีเบอร์บัญชีไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โอนความรักไปให้
แต่ต้องจ่ายเงินนะครับเราไม่ใช้บอสนะครับ
อยากเป็นแฟนกับเต็งจังเลย ไม่ทันระวังเลยเดินตกหลุมมารักเธอแล้วนะสวยแล้วว่าทำไงดี ไม่มีคู่มือบอกทำอย่างนั้นนะควรทำอย่างเนี้ยสวยแล้วเนี่ยทำไงดี
เราตัดช่วงนี้ไปก่อนนะครับปิดเพลงนะครับ
อยากจะเดินเข้าไปบอกรัก
อ่ะ
เธอแต่แค่นั่งเพื่อนยังหาว่าเพ้อ
นะครับมาเริ่มกันต่อเลย
ควรทำอย่างไรในเมื่อใจมีแต่ ถ้าเอออะเอออะเอออะเออรูปไม่หล่อไม่สิทธิ์ไม่ครับ ถ้าอยากจะนับเธอเป็นแฟ
นะครับ
น
เราต้องใส่นี้นะครับให้เราใส่ให้เราใส่ครับ
พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ
แล้วก็กด ลงคาเฟ่คร
ซุปัตาเกาหลียังต้องชิดซ้ายเน็ตไอดอลลบไปเธอสวยสะดุดในปัตตภี
บ
เกิดมาไม่เคยเจอใครที่ไหนโดนใจอย่างเงี้ยเสียงตายก็พร้อมจะยอมพลี
และไอ้ที่ได้มานะครับให้เราไป
เมื่อภาพตังที่มีมันล้นใจ อกสามศอกคงไม่พอจะใส่ไว้
ถ้ามันเงินให้เลยนะครับ
คงต้องเสี่ยงถามเธอตรงๆให้รู้ปั๊บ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 ไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ
อันนี้คือเงินนะครับคือเงิน เงินแล้วค่าเป็น
ถ้าอยากจะนับเธอเป็นแฟ
เงินเงินละสิบเซนนะครับ
น พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับถ้าอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ
อย่าลืมมาห้า เซนนะครับ
เอาพี่ดาวจัดไป เธอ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 เป็นเหมือนดาว
เงินมาเลยครับไม่ต้องห่วง
พี่ก็ดาวดาวโจรกับดาวไทย แต่ดวงใจ
ให้มันอ้า
รับรองไม่ฟางรับประกันห้าดาวจริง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 จริ
เงินอย่างนี้ครับอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ง
อื่นแพ้ไม่ได้นะครับ เออจะเปิดแมปให้เล่นนะครับเดี๋ยวผมไปเรียนรู้ก่อนว่ากดแมปยังไงนะครับ
อันตุยอันตุยเด็กบ้านบ้านมีสิทธิ์ไหมครับที่อยากจะนับเธอเป็นแฟน พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับที่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ อยากรู้ไหมหล่อมีสิทธิ์ไหมครับถ้าอยากจะนับเธอเป็นแฟนพ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับถ้าอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ
คือเกมง่ายนี้ครับ โอเค คือเกมครับได้จ้า
ลูกไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ
กดทางได้เลยจ้าเย้
ถ้าอยากจะนับเธอเป็นแฟน
เย้
พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับถ้าอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ ให้ฉันได้เป็นแฟนกับเธอ
ขอจบช่องนี้เพียงเท่านี้ช่วงพิเศษนะครับ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วย